คุกของฉัน2ชั้นแต่ว่าเจ้าหมีรู้สึกว่ามีนักโทษจะป่วยนะ
นักโทษป่วยเหรออย่างนี้เราต้องสร้างโรงพยาบาลให้นักโทษแล้วแต่ว่า
ใช่ อะ
พื้นที่เรามีอยู่จำกัดแค่นี้ถูกไหม
เออใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะขึ้นตรงนี้เป็นชั้นสองเองข้างล่างจะเป็นที่กินข้าวที่กินข้าวแบบว่ากลางแจ้ง
อ๋อ
มีหลังคา ฉันจะขึ้นโครงชั้นสองนี่แกมาดูตรงนี้เลยขึ้นโครงชั้นสอง
ไหนขอดูหน่อยอาคารใช่ไหม
อย่าง ใช่อาคารไปที่อาคารนี่อย่างแรกนะฉันต้องสร้างนี่ก่อนนี่กำแพงนี่ก่อนตั้งเสาก่อนเสา
ตั้งเสาขึ้นมา
ใช่ตั้งเสาก่อนนี่ตั้งเสาต่อมาฉันก็ต้องทำผนังนี่
ทำผนังใช่ไหม
ผนังเป็นไง
โอ
ทำผ้นังทำผนังก่อนเป็นไงเป็นไงล้อมไว้ให้สวยๆ
อ๋
นี่
อ
ให้สวยๆตรงนี้
เอาแล้วอย่างนี้ โรงอาหารก็อยู่ในร่มมาดิ
ไอ้เอ้ยอยู่ในร่มแล้วมันจะได้ไม่กันดารเข้าใจเปล่าวะเข้าใจเปล่า
อ๋อไม่งั้นแดดจะร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับเพิ่มตรงนี้มาหน่อยดีกว่าจะได้ดูสวยนี่
ไหน
กินพื้นที่มานิดนึงเป็นไง
ว้าว
ดูดีไหมนี่แน
ดูดี่เลยเอาไว้แบบเป็นสวนสัตว์เจ้าหมีได้นี่เจ้าหมีก็แบบ
เปิดอะไรอ่ะมาขังแกดิไอ้บ้า
เอา <laughs> ก็แกอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> แกอยู่ข้างในอ่ะ
เดี๋ยวมานี่เลยนี่ไง
โอ้นี่ครับ
ฉันย้ายให้แกอยู่เนี่ยสำนึกบุญคุณด้วย
นี่ครับก็คือเจ้าหมีนะครับกำลังสร้างโรงพยาบาลให้ต่อตอร์ปิโดอยู่นะครับในนี้ซึ่งตอนนี้เราให้ดูทางนี้ก่อนเผื่อใครเพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับก็คือเรากำลังเล่นแมปคุกอยู่แล้วก็ตรงนี้เราก็มีรถตำรวจแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อคันใหม่เลยนี่มี3ชั้นนะครับเป็นไงสวยงามและส่วนเจ้าหมีกำลังออกแบบอันนี้ให้อยู่เห็นไหมโอ้แป๊บเดียวทำเสร็จแล้วแต่ว่าเงินเรามีจำกัดนะครับมีแค่ 20,000 เองซื้อยานพาหนะบ้างเป็นรถของฉันนี่หน่วยสวัสดนะครับวางไว้ไหนดีฉันวางได้แล้วปึ๊บโอเคนี่เท่านี้แหละก็จะจับได้6คนฮึบ
มาเดี๋ยวฉันไปช่วยแกจับด้วยมานี่นี่นี่เดี๋ยวฉันไปรถแกนะ
ไหนไหน มา
นี่อยู่ข้างๆแกนะโอเคไป
ขึ้นมา ไหนอะโจรอยู่ไหนอะ
ในเมืองเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปเลยเนี่ยเพียบเลยนะ
จริงเหรอ
เลี้ยวขวาเข้าไปนี่ไง
ว้า วจับ
จอดเลยเอาเจอใครจับให้หมด
กุมมาเข้าไปเรียบร้อย
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่คุณพูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณ
เสี่ยวว่าครูบอดี
ไม่รู้อะจับหมดไม่สนลูกใคร
นี่จับก็จับ
ครบแล้ว
หมดละมา
อ่ะแหละไปไป
กลับไปที่เดิมโอ้อย่างนี้เราก็จะได้เงินใช่ไหมครูบอดี
ใช่ใช่ใช่นี่แกจอดเอาท้ายเข้าไปหน้าประตูเลย
เหรอ
ชนติดเลย
จอดยากเหมือนกันนะนี่อะ
ติดเลยปุ๊บ ลงมานี่อยู่ในนี้ปุ๊บเรากด E นี่อย่างนี้เลย
เรากด E ตรงนี้เหรอ
ใช่นี่แหละในรั้วนี่แหละ
อ๋อโอเค
Very good
แล้วก็ปล่อย วิธีนี้เคยทำอยู่เฮ้บ
อ่ะฮะ
เรียบร้อยเราก็จะได้เงินนะครับหาเงินให้เจ้าหมี
มาแล้วยายมา
แล้วเอานักโทษมาปล่อย
อุ้ย เอามาปล่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเร็วนั่นแหละ
ใช่ใช่เขามีแต่ผู้กองเจ้าเสน่ห์คู่บอดี้อะผู้กองเจ้าเฉนียด
<laughs>
แม่
ดูอาคารเจ้าหมีก่อนเจ้าหมีออกแบบถึงไหนนี่มีชั้นบนแล้วอ๋อ
โอ้โห
ใช่
พวกแกมาทำไมฮะนี่มันไซต์งานของฉันมาป้วนเปี้ยอะไรไอ้พวกปวก
ใช้งาน ฉันจะจ้างตำรวจเพิ่มขึ้นจ้างเรียบร้อยแกนี่จะทำงานกับฉันไหม
ใช่ใช่ฉันอยากทำงานกับแกดูชุดฉันนะก่อนดิชุดฉันน่ะเต็มยศไม่เหมือนไอ้เจ้าหัวโล้นเมื่อกี้ชุดเครื่องแบบก็ไม่มีเย้เอะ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 
งั้นไปช่วยฉันจับโจรหน่อยสิ
แกรู้จักคำว่านอกเครื่องแบบไหมนอกเครื่องแบบอ่ะ
โอ้โห
แกสองคนอะไปช่วยจับโจรเลยปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวยายไปช่วยจับโจรให้นะ
โอเค
ส่วนเจ้าหวีเอาประมาณ
เอากี่ร้อยคนดี
2,000 ล้านคน
2,000 ละเดี๋ยว
2,000 ล้านแกจะบ้าเหรอฮะอะไร 2,000 ล้านฮะ
โจรเต็มเมือง
แล้วแกจ้างยามยัง
โทษนะ
นี่แกจับมาแล้วนี่แกจับมาแล้ว
ฮะ
จับมาแล้ว
จ้างยามจ้างยามเร็วจ้างยาม
จ้างแล้ว
2,000 ล้านคนถามจริงแกทำธุรกิจขายออกปลีกนักโทษเหรอ
จ้างยาม ไอ้ปีกนักโทษ
แน่นอน นี่เจ้าหวีแกออกแบบเสร็จยังเนี่ย
ใช่แล้วนี่ไงเดี๋ยวฉันจะทำข้างบนแล้วเดี๋ยวฉันจะจ้างพยาบาลมาเนี่ยคอยรักษานักโทษ
อ๋อ ได้เดี๋ยวฉันจะคอยดู
นี่ไง เข้าใจเปล่าฮะ
เฮ้ยนักโทษกำลังหลับกันอยู่เลยเนี่ย
ไอ้นักโทษกำลังหลับอยู่
อุ้ย นักโทษคนนี้มีตุ๊กตาหมีด้วย
ไหน
เนี่ย
โอ้แล้วจะเล่นกับตุ๊กตาหมีกับไอ้บ้า
นี่ไงเล่นแกไง
เดี๋ยวนะ นักโทษเราก็ปริมาณมากขึ้นอีกอย่างก็คือมันเล็กไปหน่อยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าครับคิดออกแล้วมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างโซนพยาบาลกันเลยดีกว่ามาเริ่มจากตรงหาพื้นที่ก่อนนี่ชืบเดี๋ยวนะพื้นที่เหรอ 3,000 3,000 อุ้ยเงินเหลือๆซื้อเดี๋ยวเราทำโซนโรงพยาบาลกันนะครับน้องๆนะปึ๊บเราจัดการขายพวกนี้ทิ้งก่อนป้าบเข้าให้พอเป็นที่โล่งๆแล้วใช่ไหมเราก็ทำการล้อมรั้วก่อนนี่ล้อมรั้วคือทางปลอดภัยนะน้องๆถ้าเราไม่ล้อมรั้วเนี่ยนักโทษหนีออกหมดแน่ถ้ามีรอยรั่วนะครับอ่ะปึ๊บเรียบร้อยและนี่ก็คือรั้วของโรงพยาบาลเราต่อไปนะครับเราจะมาทำการสร้างโรงพยาบาลกันละอ่ะปึ๊บเขาให้ปั๊บเขาให้แล้วก็ตีกรอบเลยตรงนี้อ่ะนี่ปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บจากนั้นก็ประตูป้าบเข้าให้อ่ะเราต้องทำการปูพื้นก่อนนี่อันนี้เลยป้าบเขาให้ราคาแพงไม่รู้มับเขาให้จึ๊บ ตรงนี้จะเป็นโซนโรงพยาบาลนะครับแล้วเราจะทำอย่างเงี้ยอีกชั้นหนึ่งนะน้องๆจะมีตรงนี้อีกชั้นหนึ่งอ่ะว่าเราทำให้ดูเลยป้าบเขาให้ชึบอ่ะตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เราเว้นไว้ทำอะไรทางขึ้นอ่ะฟืบเขาให้ จากนั้นก็ทำกำแพงเหมือนเดิมเหมือนเดิมทำแบบข้างล่างเลยแต่ถ้าใช้สวยกว่านี้นะน้องๆแนะนำใช้กระจกนี่ถ้าเราใช้กระจกดู นี่เป็นไงสวย งดงามซะไม่มี <laughs> อ่ะล้อมเสร็จปุ๊บเราข้างบนต่อทำการปิดมันด้วยหลังคาหลังคาอยู่ไหนหลังคาอยู่นี่ <laughs> ปิดป้าบเขาให้เรียบร้อยครับทุกคนอ่ะยืดไปหน่อยยืดไปหน่อยสวยและนี่ก็คือศูนย์พยาบาลของครูบอดีนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันนี่คือข้างในโอ้สวัสดีครับคุณหมอ <laughs> สบายดีไหมเอ่ย อะไร หมอรู้เรื่อง นี่หมอหรืออะไรเนี่ย <laughs> โอเคและนี่ก็คือห้องพยาบาลนะครับที่เป็นห้องพยาบาลใหญ่ของครูบอดีนะนี่ขึ้นมาทำเป็นห้องกระจกยังหรูนะเราไม่ได้สร้างกำแพงฮะมันจะทำให้เราอึดอัดเราต้องเป็นกันเองและนี่คือตู้ยานะครับทุกคน แล้วถ้าคนอื่นถามว่าเอาแล้วห้องเดิมไปไหนคุณครูบอดีอ๋อห้องเดิมยังอยู่จ้านี่เลยห้องเดิมก็ยังเก็บไว้อยู่นะอยากเก็บไว้แบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแบบว่า feel แบบ ผู้ป่วยเบาๆอะไรงี้ อันนี้เป็นแบบผู้ป่วยหนักอาการโคม่าและอะไรเงี้ยสักพักมีคนถามแล้วทำไมไม่ไปโรงพยาบาลล่ะครูบอดีนั่นน่ะดีเนาะ <laughs> โอเค เป็นไงบ้างและนี่ก็คือโรงพยาบาลเล็กๆในเรือนจำของครูบอดีนะครับ
เจ้าหมีมีอะไรหรือเปล่าฮะ
พอดีเลยเนี่ยมาเนี่ยมายายมาสร้างมาเร็ว
ฮะได้ฉี่ได้ฉี่ให้ยายสร้างอะไรหรอ
นี่ฮะเนี่ยเดี๋ยวจะทำโรงพยาบาลเข้าใจไหม
โอ้ โรงพยาบาลได้ฉี่ได้ฉี่
นี่จะทำโรงพยาบาลตรงนี้นะ
อ่าชั้นสอง
ขึ้นมาแต่ให้มันเป็นห้องพยาบาลเข้าใจไหม
โอ้ ได้ได้ได้ตรงนี้
ส่วนตรงนี้ข้างล่างเป็นห้องกินข้าวเดี๋ยวยายจะสร้างห้องพยาบาลยายสร้างไปเลยอ่ะเนี่ยยกให้ยายสร้างเลยบันไดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ย ยายใช้ความคิดสร้างสรรค์ของยายสร้างเลยอะ
อ๋อก็คือแบบพวกกำแพงอะไรอย่างนี้ยายสามารถสร้างได้อิสระเลยใช่ไหม
สร้างได้เลยเดี๋ยวฉันจะมาดูนะเข้าใจเปล่าเดี๋ยวฉันอาจจะคอยก็ทำข้างล่างให้มันสวยเข้าใจไหม
ได้เลยได้เลยขอบใจนะเดี๋ยวยายจะจัดการให้จ้า มาเนี่ยงั้นเดี๋ยวยายว่านะข้างบนเนี่ยมันยังโล้นๆอยู่ยายว่าเดี๋ยวยายจะเติมกำแพงธรรมดาไปก่อนเนี่ยกันนะ
เติมเลยยายเร็วเติมเร็วๆเลย
ได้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 เดี๋ยวยายตกแต่งก่อนนะเดี๋ยวยายจะปูให้ทั่วก่อนนี่เอาสักประมาณเศษส่วนนี้ละกันแล้วก็ปูให้ทั่วเลยฮะ
นี่ยาย นี่เดี๋ยวทำกระจกให้กระจกห้องพยาบาลมันต้องมีกระจกมันจะได้ดูแบบสว่างสว่างนี่เป็นไง
อู้ ว้าวสวยมากเล่ย
นี ตรงนี้เป็นกระจกด้วยนี่
ใช่โอ้โห
เป็นไงเป็นไง ดูดีไหม
อุ้ย
นี
ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะกระจกสองฝั่ง
่ ดูดีกว่าหน้ายายอ่ะบอกไว้ก่อนเลย
อ้าว
ต่อมานี่เดี๋ยวผมว่าตัดตรงนี้ดีกว่ายายเป็นไงนี่อย่างนี้ดีดูไหมดีไหมนี่
ว้าว อุ้ย แบบนี้ดูดีอ่ะใช่
ตัด ไอ้จะได้แบบว่าเข้ามาอย่างนี้นี่เข้ามาได้เลยน
อ๋อี่ นี่ประตูสองชั้นอ่ะ
และตึกนี้นะตึกนี้ต้องทำห้องน้ำให้ด้วยนี่ทำห้องน้ำ
โอ
นี่ห้อง้น้ำ
อุ้ยแบ่งห้องน้ำที่กั้น
นักโทษ ใช่นี่ห้องน้ำนี่ทำห้องน้ำให้นี่บอกไว้ก่อน
ทำไมดู luxury มากเลยเจ้าหมี
ก็ยังดีกว่าคุณยายอ่ะรัตดาแลนด์
แกแหละลัดดาแลนด์ไม่ใช่ยาย
แกแหละรัตดาแลนด์เลยยายบอกไว้ก่อนเลยรัตดาแลนด์คุณยายรัตดาแลนด์
ไม่ใช่ยาย แกเลยลัดดาแลนด์
แกแหละรัตดาแลนด์แกรัตดาแลนด์ยายรัตดาแลนด์เลยบอกไว้ก่อนเลย
<laughs> โอ
หน้าตาเหมือนผีอะแฟนคลับทุกคนคุณยายหน้าเหมือนผีรัตดาแลนด์ไหมถ้าบอกว่าผีเหมือนผีรัตดาแลนด์คอมเมนต์กันมาได้เลยนี่และใครที่บอกว่าอยากดูเรือนจำของหมีนะเดี๋ยวหมีเอาให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวขอสร้างเรือนจำของพี่ต่อตอปิโดให้เสร็จเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแป๊บเดียว
้ เรา
นี่
ห้องน้ำมีประตูไหมอ่ะประตูเข้าห้องน้ำมี4ประตูแล้ว
ห้องน้ำก็ต้องมีประตูสิยายมันไม่มีประตูได้ยังไงอะยายก็สร้างให้ผมนี่
ได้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 เดี๋ยวยายสร้างให้นะ
ยายรออะไรอะ ฮะ สร้างประตูนี่มันจะเข้ายังไงมันไม่มีประตูยายเปิดประตูตรงนี้มันก็ติดที่ล้างหน้าเห็นไหมเนี่ย
เอาเหรอ
ยายก็สร้างนี่ไงตรงนี้เนี่ยผมวางนี่ให้เลยเนี่ยดูดิทำยังไงเนี่ยยายโอ้โห
อ๋อ
ยาย เป็นไหมเนี่ยฮะ
ยายพอเป็นอยู่จ้าเมื่อก่อนยายช่างห้องครัวเอง
โอ้ยายนี่
แล้วเจ้าหมีเราเตียงคนไข้มันอยู่หมวดไหนเหรอยายหาหมวดเตียงคนไข้ไม่เจอเลย
นี่เตียงคุณยายใช่ไหมไม่ใช่เตียงโรงพยาบาลใช่ไหมคุณยาย
เตียงโรงพยาบาลไม่ใช่เตียงฉันฉันยังเดินได้ปกติอยู่ไม่ได้ป่วยจ้า
เตียงโรง โอเคเตียงคุณยายเข้าไปที่ใช้งานนะเตียงคุณยายอะ
อ่า
ไปที่คนงานเห็นไหมมันโดนล็อกอยู่ไอ้ที่มันล็อกเพราะว่าอะไรเปล่าเพราะว่าเราต้องไปที่การวิจัยก่อน
อ๋อ การวิจัย
ใช่เราต้องวิจัยห้องพวกนี้ห้องผู้ป่วยห้องนี่ห้องพยาบาลแกเห็นยังแกนี่
อ๋อฉันเจอปุ่มคำสั่งการจัดการวิจัยแล้วนี่
ใช่ตอนนี้ฉันวิจัยให้แกแล้วเหลืออีก34 นาทีเนี่ยเห็นไหมห้องพยาบาลเห็นป่ะมันเป็นรูปพยาบาลเห็นไหมใช่นี่เราวิจัยได้นะก็วิจัยการจัดส่งนักโทษได้หนึ่งวิก็เสร็จแล้วนี่ดูวิจัยได้แล้วมาต่อมาสร้างเตียงเลยแกนี่
อ๋อ ใช่ใช่ ไหน อุ้ย ใช่ใช่ฉันตั้งเตียงได้แล้วตอนนี้ลูกกุญแจหายไปูแล้วไงเจ้าหมี
ยาฮ ไปสร้างเตียงเลยนี่ที่จริงการวิจัยที่20 นาทีแล้วเนี่ยแต่หมีไม่อยากให้แฟนคลับรอก็เลยกดสร้างก่อน
อ๋อ
นี
นี่ยายรู้สึกว่าเหมือนยายจะวางเตียงได้แล้วเดี๋ยวยายจะขอวางดูก่อน
่ วางไปเรื่อยๆยายมาตกแต่งไปที่ตู้พยาบาลข้างล่างนี้ข้างๆตู้เซฟอะตู้แพทย์ติดตั้งผนังเนี่ยข้างๆตู้เลยเนี่ยข้างๆตู้เนี่ย
อ๋อตู้แพทย์ติดผนังอ๋อยายหาเจอแล้วจ้าโอเค
นั่นแหละลองติดดูดินั่นแหละเออวางไปเงี้ยวาง3 อัน
เรียงกัน3 อัน
ใช่จะได้ดูสวยเป็น6 อันเป็นไงดูสวยไหมนี่
โอ้ดูสวยมากเลยคะเนี่ยสมมาตรกันแล้วนี่ไงฉามเนี่ยพอดีเป๊ะเลย
นี่จริงนะผมว่ายาย
ฮะ
ได้อีกที่หนึ่งอะเนี่ยดูยายได้อีกที่นะเนี่ย
โอ้ สองที่เลยเหรอ
เออใช่สองที่เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนยายให้คุณยายก่อน
อ่า
ยายวางเลยเนี่ยเพิ่มพื้นที่เนี่ย
อ๋อ ว้า ว
วางไปเลยเยอะๆเลยเนี่ยดู
อุ้ยประหยัดพื้นที่ได้อีกเยอะเลยมาเดี๋ยวยายช่วยจัดให้
วางไป เนี่ย เผื่อคนไข้อะป่วยเยอะอย่างเงี้ยเลยได้รองรับคนไข้ได้มากขึ้นเห็นไหม
แล้วว่าแต่ห้องข้างหน้านี่จะมีอะไรต้อนรับดีไหมพวกเคาน์เตอร์พวกอะไรประมาณเนี้ย
เอาแล้วคุณยายก็สร้างห้องเคาน์เตอร์สิรออะไรแล้วฮะคนไข้มาทำไงอะ
โอเคได้เลยจ้า ได้เลยเดี๋ยวยายช่างเคาน์เตอร์ให้นะ
ฮะ
เดี๋ยวยายจะลองวางโต๊ะตรวจสอบแล้วกันนะให้มันเหมือนกับว่าต้อนรับคนไข้ปื๊บนี่เป็นไงล่ะคราวเนี้ยพอเวลาคนไข้เดินมาแกเลยเป็นมะเร็งยายไม่เป็นมะเร็งเลย
เป็นมะเร็ง แกเรามะเร็งสังคมแกคุณยาย
ยายไม่เคยเป็นมะเร็งสังคมหรอกยายอ่ะออกจะเป็นสีสันในสังคมมากกว่านี่วางกระถางดอกไม้โชว์เลย
สีสันอะไรอะฮะ สีธัญญายาย
แกเลยสีธัญญาฉันตกแต่งห้องขนาดนี้ฉันจะเป็นสีธัญญาได้ยังไงเย้า
รีบสร้างแล้วพูดมากจังยายเร็วๆ มีแต่น้ำอะเนี่ย
ยาย
มาดูดีกว่าคุกของฉันเป็นยังไงบ้างเจ้าหมีคุณยายเป็นยังไงบ้างอ่ะโรงพยาบาลอ่ะที่คุกแห่งนี้
นี่ ฉันสร้างห้องแกแล้วนี่ห้องพยาบาลดูคุณยายเป็นคนช่วยสร้างด้วย
ไง
ว้าวขอบใจมากเลยนะโอ้สุดยอดถ้าไม่ได้พวกแกนะฉันคงไม่เสร็จแน่เลยโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย
ใช่
นี่ข้างบนน่ะกินข้าวได้สำหรับพวกแบบพวกขาใหญ่อะขาใหญ่จะมากินข้าวข้างบนเข้าใจป่ะ
โอ้ขาใหญ่ขาเก๋ามากินตรงนี้ได
เนี่ยใช่ ไอ้พว้กเก่าอะพวกแบบเจ้าพ่อมากินข้างบนเฮ้ยไอ้เจ้าพ่อตัวนั้นอะมันสกปรกมาเช็ดพื้นดิมันตบเลย
โอ้ โอ้ยดีกว่าโหจังเลยเจ้าหมีนี่แล้ว
เฮ้ยมันจะโคตร
ไหนดูสินี่อะไรอ่ะ
นี่ แกมาดูตรงนี้กล้องวงจรปิดดูได้ลองเปิดดูเป็นไง
เฮ้ย ดูกล้องวงจรปิดได้ดูว่าใครจะแหกคุกได้ใช่ไหม
เนี่ย ใช่ดูเลยเนี่ยจ้องเลยเนี่ยว่าใครแหกคุกเนี่ย
โอ
เราสามารถดูได้หมดเลยมีกล้องตั้ง
้
14-15 ตัวเลย ป่ะ
Oh my God.
โอ้ นี่ห้องพยาบาลนี่ไง
นี่เป็นไงเป็นไงนี่
อุ้ยเห็นพวกเราด้วย
เป็นไงเป็นไงยิ้มหน่อยโบกมือหน่อย
โบกมือโบกกล้องโบกกล้องโอ้ อุ้ยคนนี้ออกกำลังกายอยู่โอ
เป็นไงเป็น้ไงเนี่ยพวกถ้ำมองเขาชอบมองอย่างเงี้ยเลยพวกถ้ำมองเนี่ย
อุ้ยตำรวจจีบกัน
ไหนดูดิถ้ำมองถ้ำมอง
ไปละ โอเคโอ้ดูอย่างนี้ได้นี่
นี่ ใช่แล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำสำหรับนักโทษไว้ถือไว้ถ่ายไว้นี่เห็นไหม
ห้องน้ำ อ๋อแล้วก็นี่
นี่เราจะมีหมอสองคนคอยตร้วจสุขภาพนักโทษว่าเป็นยังไงบ้างนี่เป็นไงนี่บางทีนักโทษก็แกล้งป่วยเพื่อมาจีบหมอ
โอ หมอสวยมาก
ลุกออกไปอีแกล้งป่วยนี่เดี๋ยวให้คุณยายเป็นหมอมันจะได้ไม่ต้องมาห้องพยาบาล
นี่ครับห้องพยาบาลนะครับใหญ่มากโอ้โห
ใหญ่
ห้องพยาบาลเป็นไงเนี่ยห้องพยาบาลจะออกแบบให้มันแบบว่าโล่งๆเข้าใจป่ะ
โอ้ถ้าคุณยายเจ้าหมีเก่งมากเลย
นี่ เป็นไง
ใช่ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บยานี่
ไหนไหนไหน
เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเป็นตู้เก็บ้ยานี่ไง
โอ
เวลาผู้ป่วยที่
ไปเก็บยาจะ ได้มาซ่อมคนไข้ได้เวลาคนไข้อักเสบซ่อมได้
นึกว่า นึกว่า
รักษา
หมดเลย
ไม่ใช่ซ่อมคนนะไม่ใช่เครื่องยนต์เจ้าหมี
นึกว่าตู้เก็บยาย
ไม่ใช่เก็บยายเก็บแกก่อนเลยเจ้าต่อเจ้าพี่โย
ไม่ นี่ถ้าเก็บยาต้องไปเก็บในโรงศพบอกเลย
โอ้ย
<laughs> เก็บแก
เดินลงมา
เลย
ก็คือคุกของฉันเนี่ยก็สวยงามพอตัวแล้วนะแต่ว่านะฉันยังไม่เคยเห็นคุกของแกเลยเจ้าหมี
ใช่ อะแกจะมาดูคุกของฉันเหรอคุกของฉันเนี่ยนะ
เออฮะ
แน่ใจว่าพวกแกจะมาดูคุกของฉันแล้วเหรอ
เออพาไปหน่อยดิ
แกเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหมฮะ
เออเตรียมแล้ว
มานั่นแกขึ้นรถมาเลยมารถมารถคันนี้แหละ
ไหน สองคนเหรอ
แอนนี่เดินออกมาเร็วจะไปแล้ว
ได้ ยายมาแล้วจ้าคันไหนเอ่ยอ๋อคันนี้โอเค
เร็ว ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูยายรถ
ต้องอีกคันเปล่ามันสองคน
อ่ะงั้นเดี๋ยวยายขึ้นอีกคันก็ได้รู้สึกว่าเหมือนยายจะขึ้นไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวยายขับตามไปนะ
จะมาดูบ้านฉันใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่บ้านฉันอยู่ตรงนี้นี่เป็นไง
ใกล้ๆเหรอ
นี่
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ไม่ใช่
เอาลงมาแล้วอันนี้มันของครูบอดี้ดิ
ก่อนจะไปบ้านหมีอ่ะไปบ้านครูบอดีก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูคร่าวๆดูคร่าวๆอลังการอยู่ไหน
นี่ไงไหนเข้าๆโอ้โห อะไรเนี่ย นี่ถ้าเกิดนักโทษห้าวๆนี่ทุบกระจกแตกหนีออกมาได้แล้วเนี่ยดูบ้านครูบอดีดิ
เออไหนไปดูบ้านหมีสิ
ดู ได้เปล่าบอดีพอยซันวัน
อันนี้บ้านยายนะบ้านไม่ใช่บ้านครูบอดี้ทำไมมันเป็นชื่อครูบอดี้อ่ะ
เออเอาบ้านคุณยายเหรอ
อ้าวตายแล้วคุณยายแล้วป่ะ
ใช่บ้านคุณยายอย่าบอกนะว่าเจ้าครูบอดี้เอามาเทคโอเวอร์
ไม่
น่าจะโดนเทคโอเวอร์แล้วล่ะอ๋อนี่คุกของแกนนี่เหรอ
ไปเถอะ
ใช่เนี่ยคุกยายเอง
ไหนขอดูคุกแกนี่เป็นไงเดี๋ยวดูดิเข้ามาก่อน
อลังการ
เข้ามาถล่มคุกแกนี่ก่อนเร็ว ไหนแกนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
แล้วทางเข้าอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
นี่ประตูอยู่นี่
อ่านครับโอ้โห นี่แกนี่คุกแกเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยฮะ
ใช่เนี่ยฉันให้นักโทษมันนอนข้างล่างเนี่ยอยู่รวมกันเลยแล้วก็เตียงสองชั้นด้วย
โอ้โห
อื
นี่เปิดประตูอย่างนี้นะโทษมีอิสรภาพมากเลยนะเนี่ยดูดีวันๆไม่
ม
ใช่
ทำอะไรเลย
<laughs> มีช่องระบายอากาศจะได้ไม่ร้อน
อ
โอ้โหื
ม
ไหนแล้วมีอะไรอีกแกนี่
นี่แล้วเดี๋ยวดูข้างบนนะนี่ข้างบนนี่ฉันเพิ่งสร้างมาฉดๆย้อนๆเลย
อ๋อขึ้น
ชด
นี่
ตรงนี้เหรอ
ร้อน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 ชดชดร้อนร้อน
ใช่
ว้าวโอ้โห
นี่
โอ้เล่น
เจ้าต่อไป
ฉันสร้างเล่น
บาสข้าง
ดูดิ
บ้านไว้ข้างบนเห็น
บน
ดูดิ
เฮ้ยทำไม
ไหม
มีห้องออกกำลังกายข้างบนด้วยโอ้
หรูจัง
เฮ
โหดู
้
นี่
ดี
นี่
เดี๋ยวนะ
นะเนี่ย
เหมือนห้องคาราโอเกะเลยอ่ะเดี๋ยว
ฮะ
ใช่ไอ้อันเนี้ยเป็นห้องนั่งดูทีวีดูหนังอะไรเงี้ยเล่นเกมสบายๆเลย
ไหน โอ้โห แกนี่แกมีห้องอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยดูดีดูดี
เดี๋ยวนะ
ใช่
นักโทษหรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเจ้าต่อตอปิโดดูดิมีห้องเล่นสนุกเกอร์ด้วยอ่ะ โอ้มีห้องดูหนังด้วยอ่ะโอ้แกนี่มันจะหรูไปไหนวะเนี่ย
ใช่ นักโทษจะได้พักผ่อน
ฉันรู้สึกว่าเหมือนมาเที่ยวห้างยังไงก็ไม่รู้อ่ะเออมีหลายอย่างมากเลยอ่ะแล้วข้างล่างอ่ะ
ฮะ
ข้างล่างก็มีลองไปดูลองไปดู
โอเคนี่เหมือนบ้านเลยนะเนี่ย
อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมตรงเนี้ย
ดูดิ
ใช่อันนี้เป็นห้องสอบสวนถ้าจะทำเป็นห้องสอบสวนแต่ว่ายังทำไม่เสร็จกะว่าจะขยาย
ยัง
อ๋อแล้วฝั่งเนี้ย
เพิ่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนี่จะมีโต๊ะกินข้าวเยอะแยะไปหมดเลย
อืม อืมอลังการสุด
ใช
นี่ห้องอะไรห้องขังนักโทษรวมเหรอฮะ
่
ๆไม่สรุปอ่ะไม่ได้ดูคุกเจ้าหมีแล้วก็ดูคุกคุณยายแทนแล้วกัน
นี่ห้องอาบน้ำเป็นแถวยาวตอนรวมเลยเป็นไงอันนี้ก็เป็นห้องน้ำใช่
มีแค่นี้เหรอฮะ
อันนี้เป็นห้องช่วม
โอ้แกขี้อย่างนี้มันไม่เหม็นเหรอเนี่ยฮะ
อ้าวก็เอาไว้พูดคุยกันไงแบบเวลาเปิดหน้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้
เจ้าหมี
ไปดูบ้านฉันดีกว่าปะ
ฉันว่านะ บ้านแกเก็บไว้ EP หน้าเถอะ
เก็บไว้ EP หน้าเหมือนหลอกคนดูมาดู EP เนี่ยนะ
เออไม่ได้หล่อซะหน่อยเขามาดูพยาบาลโรงพยาบาลไง
แต่คนดูเขาอยากดูบ้านฉันนะนั่นน่ะ
อ่ะให้ดูคร่าวๆก็ได้อ่ะ
เอาตรงนี้ละกันถ้าเกิดว่าอยากดูบ้านหมีข้างในอะนะ
เอา นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวเอาเข้าไปข้าง
อ่ะไปดูข้างๆก่อนปะ
เดี๋ยวจะ EP หน้าEP นี้ดูข้างนอกก่อนละกันเข้าใจไหม
จะมีเก็บไว้อีกกักไว้อีก
มีเก็บกักไว้นี่เป็นไงนี่ไปบอกว่าเรือนจำใคร
ไหน อันนี้เหรออันนี้เหรออย่าบอกนะว่าอันนี้
โอ้โห
อันนี้
ไหนดูดิ
ว้า
อ่ะให้ดูคร่าวๆให้ดูคร่าวๆ
ว
ให้ดูคร่าวๆอย่าเพิ่งเข้าไปข้างใน
นี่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  นี่นี่เขาให้ดูคร่าวๆอลังการแค่ไหนดู โอ้ นี่ครับนี่เป็นชื่อเจ้าหมีนะครับนี่อ่ะชื่อเจ้าหมีนี่ชื่อเจ้าหมีของจริงนะครับ
นี่ เป็นเจ้าหมีบอกไว้ก่อนเลย เจ้าหมีจริงๆเลยเนี่ย
ดู ยังไม่เข้าไปนะครับไม่เข้า
ยังไม่เข้าอย่าเพิ่งเข้าไม่เข้า
โอเค มาปิดคลิปไว้
ให้ดูข้างนอกเดี๋ยวก่อน
ไหน
วนๆก่อนวนๆวนๆวนๆใช่วนๆใช่
วนเหรอวนรอบหนึ่งเหรอ
อิฟไว้เหรออิฟไว้ก่อนใช่ไหมอิฟไว้ก่อน
วนๆอิบไว้
โอ
วนๆดูก่อนเนี่ยยังไม่ให้เข้า
โอ้โห
ดิบอกว่าอยากเห็นเรือนจำเจ้าหมีนี่เรือนจำเจ้าหมีได้เห็นแล้วนะ EP นี้ไม่โกหกแต่ถ้าเกิดอยากดูข้างในไปดู EP หน้า
เออ
EP เมื่อกี้ก็คือเราสร้างโรงพยาบาล
เออกับเรือนจำของคุณยาย
แต่คราวนี้ใช่ EP หน้าของเจ้าหมีก็จะเป็นเรือนจำเจ้าหมีแล้วก็เราจะสร้าง
เออนักโทษกี่คนก็ว่าไปนักโทษกี่คนนะของเจ้าหมีอ่ะ
ให้ เราอันนี้เราจะให้นักโทษอ่ะอันนี้มาให้ดูข้างหน้าก่อนมาให้ดูข้างหน้าให้ก่อนมาแค่ข้างหน้าอย่างเดียวพอ
อ่า สปอยอ่ะ
นี่ไม่
จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้ม
แค่นี้พอแค่นี้พอ
อ่า
นี่ EP หน้าเราจะสร้างเจ้าต่อตอร์ปิโดให้แบบว่าสามารถนี่เยี่ยมชมนักโทษได้มันเป็นห้องค้ล้ายๆอย่างนี้นี่
โอ อ่านี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เห็นไหม ใช่อันนี้น้ำจิ้มนี่นักโทษก็จะมาคุยเข้าใจไหม EP หน้าเราจะมาสร้างห้องนี้กันเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละ
นี่ใช่นี่เราจะมาสร้างห้องแบบนี้กันใช่
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมได้เยี่ยมนักโทษได้ให้ญาติมาเยี่ยมนักโทษได้นี่ไง
ถูกต้องใช่ให้ญาติมาเยี่ยมนักโทษได้แล้วก็จะพามาเข้าไปข้างในของเจ้าหมีเข้าใจไหม
ได
ของฉัน้เองอ่ะ
โอเค
โอเค EP นี้โอเคนี้ไปก่อนนี่ดูความยิ่งใหญ่
งั้น ทุกคนมากดไลค์กันเยอะๆนะครับใครอยากดู EP ต่อไปก็คือคุกของเจ้าหมีสำหรับวันนี้ขอตัว
อะไร นี่คุกของเจ้าหมี
ลาไปก่อนแล้วดูโอ้โหลองส่องไกลๆดิส่อง
เป็นไงลอง ส่องไกลๆลองซูมไกลๆดูลองดู
โอ้โห
เป็นไง
เอาตรงๆ
ไปแล้ว
เป็นไง
นะ พูดจากใจเลยนะแถวบ้านไม่เรียกคุกอ่ะอีกหน่อยนี่เรียกห้างสรรพสินค้าแล้วนะหมี
ยังไม่ถึงยัง
ไปละบาย